สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางนะครับผม หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับผมของงวดประจำวันที่ แปด นะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่ สาม วิ่งรูด หก กับ สอง นะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม เจ็ด สาม เจ็ด สาม สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง นะครับผม สำหรับ เจ็ด สาม เป็นล่างชุด หก ตัวนะครับผม แล้วก็ สาม แปด เป็นล่างชุด สี่ ตัวนะครับผม สำหรับ สาม ตัว แปด หนึ่ง หนึ่ง นะครับผม สำหรับ สาม แปด ล่างนะครับผมเข้าตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม สำหรับสายวิ่งสายรูดก็ได้ เจ็ด สาม นะครับผม ก็ยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม วันนี้แอดมินออกนอกสถานที่นะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับผม เร่งรีบนะครับผม สำหรับวันที่ สิบ นะครับผมไปต่อเลยนะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่ เจ็ด วิ่งรูด สาม กับ หนึ่ง นะครับผม สำหรับ เจ็ด นะครับผม แอดมินให้อยู่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด หก และก็ เจ็ด เก้า นะครับผม สำหรับในชุดกันคือ เจ็ด ห้า นะครับผม ตัวเน้นตัวจอตามจุดนะครับผม สำหรับ สาม มี สาม สอง สาม สี่ สาม ห้า สาม เก้า ตัวกันคือ สาม หนึ่ง นะครับผม ตัวเน้นคือ สาม สี่ สาม เก้า นะครับผม ตัวรองคือ สาม สอง นะครับผม สำหรับ หนึ่ง จะมี หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก และก็ หนึ่ง เก้า นะครับผม สำหรับชุดกันคือ หนึ่ง แปด สำหรับตัวเน้นตัวเจาะคือ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ นะครับผม หนึ่ง หก และก็ หนึ่ง เก้า นะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลนะครับผม เจ็ด เจ็ด สาม สาม สี่ สี่ นะครับผม แอดมินเน้นให้อยู่ที่ เจ็ด เจ็ด แล้วก็ สาม สาม นะครับผม สำหรับในชุด สาม ตัวนะครับผม มี หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ สาม สอง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ เจ็ด หก แล้วก็ เจ็ด สาม หนึ่ง นะครับผม สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่อยากเข้าไลน์กลุ่มนะครับผม แอดไลน์มาได้นะครับผม ที อี อี สองห้าสองหก แล้วก็มีขีดนะครับผม เป็นกลุ่มฟรีนะครับผม ไม่มีค่าบริการใดๆนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผม ก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมมีความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ